ครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ การตั้งค่า ตัว All in One นะยี่ห้อ เอ็น เอส สี่ ที่มีใช้งานอยู่ที่สถานีเสริมของเรานะ เพื่อให้รองรับกับ CA System หรือระบบเข้ารหัส สัญญาณภาพและเสียงที่เรากำลังจะดำเนินการ นะครับ ก่อน ก่อนที่จะเข้าไปถึงการ config หรือการตั้งค่าเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาต เกริ่นถึงตัวระบบนิดนึง การทำงานของระบบว่า พื้นฐานการทำงานเนี่ยมัน มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไดอะแกรมของตัว เอช เอ็น ที่ เราใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันนะ เป็น ไดอะแกรมพื้นฐานนะฮะ ก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาของระบบ ซี เอ ก็คือตัวนี้ฮะ ก็จะมีตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นตัวที่เราเลือกใช้ก็คือใช้ระบบ Irdeto นะฮะ ก็ตัว Irdeto เนี่ยก็จะทำการเข้ารหัส สัญญาณภาพและเสียงโดยใช้ serial ของการ์ดที่อยู่ปลายทางเนี่ยมาเป็นตัวเข้ารหัส นะฮะ แล้วก็ส่งข้อมูลออกไปเพื่อ ไปรวมกับ Mux หรือ Multiplexer ที่นี่นะฮะ แล้วก็ จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว ดี เอ็ม เอส ตัว ดี เอ็ม เอส เนี่ย จะมีหน้าที่สำหรับไป control ตัว IRD ที่อยู่ปลายทางนะฮะ ให้เลือกใช้ว่าจะใช้เป็น bit code ในการถอดรหัส หรือว่าจะใช้ CA Module ในการถอดรหัสนะครับ ก็จะมีเพิ่มเข้ามาสองส่วนด้วยกันนะฮะ ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็สัญญาณก็ถูก multiplex แล้วก็ส่งออกไปพร้อมกับสัญญาณภาพและเสียง ที่มีใช้งานอยู่ในปัจจุบันนี้เลยนะ ทั้งดาวเทียมแล้วก็ไฟเบอร์ออปติกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ไดอะแกรมภายในตัว เอช เอ็น นะฮะ ก็ผ่านไปนะ อ่า นี่คืออุปกรณ์ที่เรามาติดตั้งใหม่ มันก็จะมีเซิร์ฟ จะมีระบบ Irdeto ตัว main แล้วก็ตัว backup นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เข้ารหัส สัญญาณภาพ และเสียงช่องที่เราต้องการส่งออกไปนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพวกเซิร์ฟเวอร์ของ Database เป็นอะไรพวกนี้นะฮะ รวมกัน ก็ คร่าวๆอุปกรณ์ที่ใช้งานก็จะมีประมาณนี้ เพราะพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็น software base ทั้งหมดนะครับ ทีนี้การ์ดที่จะเอาไปใส่นะ สำหรับในสถานีหลัก แล้วก็สถานีเสริม สิบเจ็ด สถานี เอ หนึ่ง ในรุ่นแรกๆนะพวกเอ่อเขายายเที่ยง ชุมแพ ชุมพวง สระบุรี ปาย อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ที่ใช้ IRD Harmonic ในซีรีส์ เจ็ดพัน รุ่น เจ็ดพันหนึ่ง เนี่ย ก็จะได้รับตัว ซี เอ Module ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวการ์ด Smart Card Irdeto ตัวนี้ เสียบเข้าไปซ้อนกันเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ไปเสียบที่สล็อตที่หนึ่งนะฮะ ตัว เจ็ดพันหนึ่ง เนี่ยมันจะรับได้ทั้งหมด สี่ สล็อตด้วยกัน แต่ที่เราใช้งานคือเราใช้สล็อตที่หนึ่งนะฮะ เวลาตัว ดี เอ็ม เอส มันสั่งงานไปเนี่ย มันจะสั่งให้ไปใช้ที่สล็อตที่หนึ่งนะ ถ้าเราไปเสียบที่สล็อตอื่น บางทีมันอาจจะถอดรหัสไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ยังไงแนะนำให้เสียบไปที่สล็อตหนึ่งไว้ก่อนนะครับ ส่วน IRD ที่เราซื้อใหม่นะครับ ที่จะเอาไปติดในสถานีเสริมที่ยังไม่มี IRD ยี่ห้อ Harmonic ก็ได้แก่รุ่น เอ สอง เอ สาม ไปนะฮะ ที่ใช้ All in One ทั้งหมด ก็จะได้รับ IRD เพิ่มไปอีกหนึ่งตัว จะเป็นรุ่น ProView แปดพันหนึ่ง นะครับ ก็จะได้รับ CAM Module ด้วยเหมือนกันนะฮะ ก็มาใส่ที่สล็อตที่หนึ่ง แต่สล็อตที่หนึ่งของตัว แปดพันหนึ่ง เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านล่าง ก็เสียบเข้าไปเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการติดตั้งการ์ดนะฮะ อันนี้มาในส่วนของการ config แล้ว config ตัว All in One นะครับ ให้เป็น ที ทู เอท คร่าวๆก็คือก็ไปเปลี่ยนจากการรับสัญญาณดาวเทียมที่เป็น แซด หนึ่ง เนี่ย ให้ไปรับสัญญาณที่ เอ เอส ไอ สอง แทน ก็คือ เอ เอส ไอ สอง จากเดิมที่มันเป็น output เนี่ย มันจะเปลี่ยนมาเป็น input เพื่อรับสัญญาณเข้ามานะฮะ อย่างนี้นะ เราก็มาที่ Mark ห้า ก่อนนะ อันนี้เป็นหน้า config ของตัว All in One เลย หน้าปกติของมัน แล้วก็มาที่ Setting นะครับ มาที่แท็บ Input ตรง Input Setting เนี่ย จากเดิมมันเป็น แซด หนึ่ง เราก็ไปเปลี่ยนให้เป็น เอ เอส ไอ สอง นะครับ แล้วก็ Apply พอ Apply ปุ๊บเนี่ย ตัว Main มันจะรับเป็น เอ เอส ไอ สอง เข้ามานะ แล้วก็จ่าย Output ไปตามปกติ แล้วก็ลองเช็คดูว่าหลังจากที่เรารับสัญญาณจากตัว IRD มาแล้วเนี่ย ไอ ดี IRD ที่อยู่ภายนอก หรือที่ตัวที่เราติดตั้งใหม่มาแล้วเนี่ย สัญญาณมันมาปกติไหม ก็มาดูที่มอนิเตอร์ ที เอส Input นะมาครบไหมนะฮะทั้งหมด กี่ช่องแล้วหลังจากที่แยก mux ออกมาแล้วเนี่ยมันจะเหลือกี่ช่องนะฮะ ก็ อีกครั้งหนึ่งนะก็มาที่ mux ห้านะครับแล้วก็ไปที่ Setting Input แล้วก็มาเปลี่ยนในส่วนของ Main Source ตรง Input เนี่ยจาก Satellite ให้เป็น เอ เอส ไอ สองนะฮะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะสำหรับการที่จะเปลี่ยนตัว All in One ให้ไปรับสัญญาณจาก IRD ข้างนอกก็คือเป็นกลายเป็นตัว ที ทู เอท อย่างเดียวนะฮะ ถ้าวันหลังเราจะกลับมาใช้ตัว สัญญาณดาวเทียมภายในตัวเหมือนเดิมแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น Satellite แค่นั้นเองนะครับ หลังจากเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็มาดู Wiring ข้างหลังนะครับ เราก็จะต่อจาก Output ที่เป็น IRD เนี่ยมาเข้าที่ เอ เอส ไอ สอง แทนนะฮะ แค่นี้ก็เรียบร้อยฮะ ตัว เอ เอส ไอ สี่ ก็เป็น Output ที่จะจ่ายไปให้กับเครื่องส่ง นะครับ ทีนี้มาดู Wiring นิดหนึ่งฮะก็ ในส่วนของสถานีหลักนี่ก็ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะ Wiring ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรก็แค่เอาการ์ดไปเสียบนะแล้วก็ Wiring ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะฮะ ครับ ก็สถานีไหนที่ มีการ Wiring ที่แตกต่างไปจากนี้ก็ดูเป็นแนวทางเอาแล้วกันนะว่ามันมันจะต้องออกมาในลักษณะนี้นะครับผม ทีนี้ในส่วนของสถานีเสริม สถานีเสริมเนี่ยมัน เนื่องจากว่าตัว IRD ProView แปดพันหนึ่ง เนี่ยมันจะมี Output ที่เป็น เอ เอส ไอ แค่ สองชุดนะฮะฉะนั้นเนี่ย มันจะใช้ กับตัว All in One ได้แค่ชุดเดียวก็คือชุดหลักที่เราจะเน้นไว้ก่อนก็คือเอาไปจ่ายให้กับ ตรงนี้นะจาก IRD มาจ่ายให้ mux สองกับ mux ห้าตรงนี้นะครับฉะนั้น ตัวสำรองเนี่ยก็เท่ากับว่า จะไม่ถูกใช้งานนะครับ ก็ให้ให้ปิดไว้เลยหรือไม่ก็ให้ถอดสายออกจากเครื่องส่งเลยนะเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ย สมมุติว่า กรณีที่เครื่องส่งมันกระโดดไปใช้ เอ เอส ไอ สอง เนี่ย มันจะไม่มี ซี เอ นะครับเพราะว่ามันไม่ผ่านตัว IRD ชุดนี้นะฮะ สำหรับที่สถานีเสริมเนี่ยก็ขอแนะนำให้ใช้ wiring เป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสถานีไหนต้องการที่ใช้ทั้งสองตัว อันนี้จะก็จะต้องไปจัดหา ต้องไปหาไอ้ตัว บี เอ็น ซี สามทางมา มาแยกสัญญาณจาก สองเส้นนี้นะฮะมาเข้าให้กับตัวนี้ตัวตัวสำรอง เลเวลมันอาจจะ drop ไปนิดนึง แต่ว่าก็น่าจะใช้ได้นะครับผม เพราะว่าเนื่องจากว่า output เรามีไม่พอนะ แต่ safe safe ผมก็ว่าใช้แค่ชุดเดียว แล้วก็เอาตัวนี้เป็นสำรองไปก็ได้นะครับผม ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ ยังไงก็มีอะไรก็สอบถามเข้ามาแล้วกันนะครับ